ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอจาก Motto Creator กับการทำนายทายทักกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับ ใครมาบอกเป็นทีมงาน ผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการเรียกขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ เอาละมาเข้าเนื้อหาการดูดวงวันนี้เราจะมาทำการเสี่ยงทาย random ไพ่กันเช่นเคยนะครับ โดยผมจะใช้ไพ่ทาโร่1สำรับนะครับนะใช้1สำรับเท่านั้นวันนี้นะครับ การทำนายของเราอ้างอิงตามแนวทางสากลแนวทางตะวันตกนะดูตามตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ ทำนายกันไปตามเนื้อหา ตามตำราสากล ดีก็ว่าดี ถ้าไม่ดีเราจะมีวิธีแนะนำให้ตามหน้าไพ่นะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้เราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ แต่เราจะมาพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดพยากรณ์อนาคตกัน แล้วมาลุ้นดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทายนะครับ เอาละผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับการเสี่ยงทายนี้ดูได้ทุกท่านทุกธาตุดินน้ำลมไฟทุกราศีดูได้หมดไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า ความโชคดีมหาศาลที่จะเกิดกับคุณในเดือนหน้า น่าสนใจอีกเช่นเคย วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหสี่เหรียญ Four of Pentacles โอกาสดีของการเก็บหอมรอมริบเก็บออมทรัพย์สินอะไรแบบนี้นะครับเป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ในบางท่านท่านที่ไม่เคยมีเงินเก็บเลยเคยมีปัญหาการเงินมาโดยตลอดจากนี้ไปเป็นต้นไปเดือนหน้านี้คุณจะเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาโอกาสดีๆให้พิจารณาดีๆว่าบางทีจะเป็นเรียกว่าทางสะดวกทางเปิดฟ้าเปิดให้คุณมีรายรับรายจ่ายที่สมดุล balance มากขึ้นแบบนี้หมายความว่าถ้าที่ผ่านมาเคยติดลบเคยเป็นหนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายไปอะไรแบบนี้นะครับโดยสภาพเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่จะดำเนินให้มัน flow มันไหลไปโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรมากมายแต่คุณก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับด้วยการไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าเหตุการณ์จะดีขึ้นดวงดีแล้วยังใช้จ่ายเต็มที่ไม่ยั้งปาร์ตี้ทุกสัปดาห์อะไรแบบนี้ก็ต้องยับยั้งชั่งใจบ้างนะครับแล้วคุณจะมีเงินเก็บเหลือเก็บมากขึ้นดวงคุณเริ่มดีแล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติการดูดวงของเราไม่งมงายนะครับนะดวงดีแล้วไม่ใช่ใช้ชีวิตเต็มที่ดวงการเงินจะดีขึ้นไม่ได้แปลว่าให้ใช้เงินได้เต็มที่กับชีวิตไม่ใช่ก็ต้องประหยัดบ้างอะไรแบบนี้นะครับนะใช้เท่าที่จำเป็นแล้วคุณจะเริ่มมีเงินเก็บได้ในเดือนหน้านะ โอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ ความโชคดีมหาศาลที่จะเกิดกับคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรได้บ้าง โอ้โหห้าไม้เท้า มากคนมากความ Five of Wands ใบนี้ออกมาตำราสากลว่าไว้ว่ามากคนมากความระลึกไว้อยู่เสมอเลยว่า ต้องใจแข็งเข้าไว้ อย่างแรกนะ อย่าให้ความช่วยเหลือใครไม่ว่าจะเกินกำลังหรือไม่ เพราะมันจะกลายเป็นภาระระยะยาวของคุณ ในช่วงที่คุณกำลังดวงการเงินดีขึ้น มีโอกาสลืมตาอ้าปาก จะมีเหตุการณ์ดลจิตดลใจบางอย่างให้มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ หรือเข้ามาเบียดเบียนคุณไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่ ใจแข็งเข้าไว้เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเอาตัวเองให้รอดก่อนใครจะว่าเห็นแก่ตัวไม่ต้องไปสนใจ ถ้ามีใครมาต่อว่าคุณเฉยเสียไม่ต้องไปสนใจนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของความมากคนมากความนะปัญหามักจะมาจากผู้คนปัญหาที่ไม่ได้ก่ออะไรแบบนี้ให้ระมัดระวังให้ดี เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ให้เงียบใช้ชีวิตส่วนตัวข้องเกี่ยวกับผู้คนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วจะสุขสบายนะครับจำไว้เลยว่ามากคนมากความ เลี่ยงได้เลี่ยง อย่าแบกรับปัญหาของคนอื่น อย่าไปค้ำประกันให้ใคร แล้วก็ ไม่ควรให้ใครยืมเงิน เลี่ยงได้เลี่ยงแล้วก็ สามถ้วย ถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณปลีกวิเวกออกมาจากสังคมได้นะ ไม่ได้หมายความว่าให้หลีกหนีสังคมนะ แต่หมายความว่าให้คบหาผู้คนเท่าที่จำเป็น สิ่งใดดีก็ทำต่อไป สิ่งใดไม่ดีหลีกหนีถอยออกมา ใครมาเบียดเบียนเราเราก็ไม่ข้องเกี่ยวด้วย แล้วคุณจะมีความสุขความเจริญสามถ้วยผู้คนชัยโยเฉลิมฉลองยินดีชูถ้วยขนาดนี้ตามภาพไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ทำนายตรงๆตามตำราสากลตามหน้าไพ่ใบนี้ออกมาคุณมีโอกาสเฉลิมฉลองมีโอกาสได้ข่าวดีเดือนหน้าคุณมีโอกาสได้ข่าวดีไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไม่ข่าวดีของคุณเองก็เป็นข่าวดีของญาติสนิทมิตรสหายแบบนี้ซึ่งจะทำให้คุณชื่นใจและมีโอกาสที่คุณจะได้รับผลดีเหล่านั้นไปด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าญาติของคุณลูกหลานหรือใครก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาอาจจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณได้แบบนี้หรือมีความยินดีร่วมกันมีโอกาสได้ไปงานมงคลงานเฉลิมฉลองทุกรูปแบบซึ่งจะนำพาความสุขใจมาให้แล้วพอคนเรามีความสุขใจสบายใจทำอะไรมันก็ดีไปหมดสมองปลอดโปร่งนะครับเป็นเรื่องดีนะ ยินดีด้วยคุณจะมีข่าวดีเข้ามาในเดือนหน้า ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่ให้นับเป็นข่าวดีทั้งหมดคนเราไม่ต้องรอเฉลิมฉลองใหญ่นานทีปีหนไม่ต้องเราสามารถยินดีกับเรื่องเล็กๆได้ทุกวันนี่ต้องอย่างนี้แล้วก็ โอ้หนึ่งไม้เท้า การงานก้าวหน้าดีนะครับทำนายตามหน้าไพ่เลยเอาตรงๆตามหนึ่งไม้เท้าเลยคืออย่างแรกนะความหมายที่หนึ่งการงานก้าวหน้าดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือแม้แต่บางสิ่งที่ไม่ได้ทำนานแล้ว ลองนำเอากลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าโอกาสเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับและอีกความหมายหนึ่งของหนึ่งไม้เท้าคือการริเริ่มสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเริ่มงานใหม่สร้างบ้านใหม่สร้างอาคารใหม่ทำเปิดร้านใหม่อะไรแบบนี้ทำกิจการใหม่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีไม่เกินกำลังนะย้ำว่าไม่เกินกำลังคุณจะเติบโตไปได้ดีไปได้สวยหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกชัดเจนว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณจะไม่สูญเปล่าไม่เหนื่อยเปล่าใครคิดทำกิจการใหม่เปิดร้านใหม่ค้าขายสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ถูกต้องนะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะคิดดีทำดีริเริ่มสิ่งใหม่ๆมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงชัดเจนมาก และธาตุไฟก็เด่นนะครับ ธาตุไฟก็เด่นเรื่องธาตุเรื่องราศีดินน้ำลมไฟไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ดูได้ทุกท่านดูได้ทุกธาตุทุกราศีแต่ถ้าใบไหนมีธาตุใดเด่นเป็นพิเศษผมก็จะบอกกล่าวให้ฟัง แล้วก็ โอ้สี่ถ้วย Four of Cups ระวังความเข้าใจผิดพ่อแง่แม่งอนกับคนแวดล้อมสักหน่อยไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือแม้แต่บุตรหลานบริวารใครก็แล้วแต่อาจมีการเข้าใจผิดกันพูดจาผิดหูกันงอนกันเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่ต้องไปกังวลมากมายนะครับเรื่องราวจะไม่บานปลายใหญ่โตถ้า ไม่ทิฐิใส่กัน ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยถ้าเขางอนหรือเขาไม่พอใจใดๆก็เปิดใจพูดกันตรงๆแบบนี้ พูดคุยกันซิว่าปัญหาคืออะไรหาทางออกร่วมกันแบบนี้จะดีกว่าถ้าต่างคนต่างเงียบปัญหาอาจจะยืดเยื้อได้ก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับนะ อะไรๆก็กำลังจะดีแล้วตอนนี้ ปัญหาส่วนใหญ่มักจะมาจากผู้คนเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ผู้คนนำปัญหามาให้คุณก็อาจจะเป็นการงอนกันการเงียบใส่กันอะไรแบบนี้ก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะเปิดใจคุยกันแล้วจะดี โอ้ดีแน่นอน6ถ้วย Six of Cups ใบนี้มิตรภาพที่ดีกัลยาณมิตรให้โชคโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิตรเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทมิตรสหายในสังคมของคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยตั้งแต่สมัยเรียนสมัยเด็กๆเลยหรือว่าคนแถวบ้านหรือว่าเพื่อนที่ทำงานเก่าหรือใครก็แล้วแต่แม้แต่คนที่ไม่ใช่เพื่อนโดยตรงแต่เคยรู้จักกันมาเช่นคนที่เคยค้าขายหุ้นส่วนเก่าลูกค้าที่ยังดีกันอยู่ลูกค้าเก่าที่หายหน้าหายตาไปใครก็แล้วแต่ที่ยังดีกันอยู่แต่ไม่ได้เจอกันนานแล้วมีโอกาสวนกลับมาให้โชคให้คุณประโยชน์กับคุณได้นะครับการให้โชคนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาให้เลขเด็ดหรือว่ามาให้เงินให้ทองอะไรแต่หมายความว่าเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณและจะมีโชคดีร่วมกันเป็นไปได้จากใบที่แล้วเมื่อกี้มีที่มีหนึ่งไม้เท้า เป็นไปได้ว่ามิตรเก่าจะนำงานใหม่มาให้หรือมิตรเก่าจะมาร่วมสร้างสรรค์งานใหม่ๆมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆร่วมกันสร้างกิจการใหม่ๆร่วมกันอาจได้หุ้นส่วนเก่าฝีมือดีที่ห่างหายกันไปเดินตามทางของตนเองกลับมาร่วมหุ้นร่วมมือกันอีกครั้งแบบนี้เป็นไปได้นะครับคนไหนไว้ใจได้คนไหนที่ดีต่อกันมาโดยตลอดดีกันมายาวนานไม่เคยหักหลังกันไม่เคยทำร้ายกันเขาจะกลับมาให้โชคดีกับคุณอย่างแน่นอน นะครับใบนี้ยังไม่ทายเรื่องความรักนะเพราะวันนี้การงานการเงินเด่นเหลือเกิน ความรักความสัมพันธ์ยังไม่ปรากฏ แล้วจะปรากฏไหม มาลุ้นกันการเงินการงานดีแน่เดือนหน้าของคุณเนี่ย สบายใจได้เลย นี่การงานอีกแล้ววิสัยทัศน์สองไม้เท้าการมองการไกลการงานการติดต่อสื่อสารประสานงานการเจรจาต่างชาติค้าขายนำเข้าส่งออกโดดเด่นสมัยนี้การค้าขายกับต่างประเทศไม่ใช่เรื่องยากธุรกิจออนไลน์ที่ถูกต้องตามกฎหมายธุรกิจที่โปร่งใสมีให้เลือกเยอะแยะลองไปเลือกทำดูนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสามารถดำริริเริ่มค้าขายเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวได้หรือแม้แต่ไม่ต้องทำธุรกิจก็ได้เอาว่าอาชีพใดก็แล้วแต่ใช้วิสัยทัศน์ของคุณให้ดีใช้วิสัยทัศน์ของคุณให้เต็มที่มองการไกลอย่ามองอะไรใกล้ๆนะครับนะมองการไกลใช้วิสัยทัศน์ของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับความโชคดีมหาศาลของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอะไรได้อีก การงานการเงินเด่นเลยตอนนี้ ความเฉลิมฉลองยินดีก็เด่นแต่ความรักความสัมพันธ์ยังไม่ปรากฏจะมีบ้างไหมนะ โอ้สี่ดาบ ระวังสุขภาพสักหน่อยระวังพักผ่อนน้อยช่วงเวลาตักตวงช่วงเวลากอบโกยทุกอย่างย่อมมีสองด้านเวลาการงานการเงินรุ่งรุ่งคุณมักจะเพลิดเพลินกับการทำงานจนลืมพักผ่อนอาจจะโหมงานหักโหมงานจนลืมดูแลสุขภาพก็ต้องรักษาสุขภาพบ้างหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ มาดูกันต่อนะแล้วก็ โอ้ราชินีถ้วยความสัมพันธ์ดีๆปรากฏแล้วมาแล้วในที่สุดเรื่องความสัมพันธ์ปรากฏแล้วและธาตุน้ำก็เด่นนะครับราชินีถ้วยคุณจะได้รับการยกย่องได้รับเกียรติในแวดวงสังคมของคุณไปไหนมาไหนได้รับการตอบรับต้อนรับเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่ผู้คนส่วนใหญ่จะชื่นชมคุณมากขึ้นยกย่องในฝีมือความสามารถของคุณหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวที่จู่ๆคุณก็มีเสน่ห์ขึ้นมายังไม่ต้องไปหาเหตุผลนะคนเราพอจังหวะดีดวงดีออร่าออกเปล่งประกายแบบนี้ใครๆมองมาก็มีแต่คนชื่นชมมีแต่คนชื่นใจใครๆก็อยากมาใกล้ชิดใครๆก็อยากเข้าหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวจะมาชักชวนไปทำงานจะมาอุดหนุนสินค้าจะมาอุดหนุนบริการหรือจะมาจีบมาอะไรก็แล้วแต่คุณมีโอกาสได้มิตรใหม่เพิ่มคุณจะเป็นที่รักของผู้คนและใบนี้ตามความเชื่อไม่ใช่เป็นที่รักของผู้คนอย่างเดียวยังเป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้ง3โลกเลยนะเอาเป็นว่าตามความเชื่อนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีด้วยประมาณนี้แล้วคุณจะมีเสน่ห์มากๆใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะ ส่วนคนที่คาดหวังเรื่องความรักก็พอจะเริ่มมีลุ้นบ้างแล้วล่ะ แต่การงานการเงินก็ยังเด่นกว่าอยู่ดีเอางานเอาเงินก่อนเดี๋ยวความรักดีๆตามมาเอง ความโชคดีมหาศาลของคุณโอ้สามเหรียญยังคงข้องเกี่ยวกับการเงินการงานและผู้คนสามเหรียญสังคมคุณจะกว้างออกไปคุณมีโอกาสได้ connection เพิ่มได้สังคมใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะถ้าเป็นคนค้าคนขายคนทำงานอิสระเนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษคุณจะได้ connection ใหม่สังคมใหม่ดีๆได้รู้จักผู้คนมากขึ้นถ้าเป็นคนค้าคนขายลูกค้าจะประทับใจคุณนะแล้วบอกต่อปากต่อปากทำให้คุณเป็นที่รู้จักมากขึ้นถ้าคนที่ไม่ได้ค้าขายแต่ทำงานอิสระออกสื่ออยู่ตามสมัยนิยมแบบนี้ไม่ว่าจะทำงานอะไรออกสื่อก็แล้วแต่ชื่อเสียงคุณจะขจรกระจายออกไปไกลออกไปมีคนชื่นชมชื่นชอบมากขึ้นมีผู้ติดตามมากขึ้นมี FC มีแฟนคลับมากขึ้นแบบนี้มีโอกาสโด่งดังชั่วข้ามคืนได้ด้วยขอเพียงคุณทำคอนเทนต์ดีๆนะให้มันถูกจุดนะทำถูกจังหวะคุณมีโอกาสที่จะโด่งดังข้ามคืนได้เลยส่วนคนที่ทำงานประจำก็ไม่ต้องน้อยใจคนที่ทำงานประจำงานของคุณยังมั่นคงดีมีโอกาสประชุมสัมมนาตามวาระอันเหมาะสมและจะได้รับ connection ที่กว้างขวางออกไปเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานอิสระก็สามารถเฮงๆได้เช่นกันนะโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ ความโชคดีมหาศาลของคุณในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่นเท่าไหร่นักแต่คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นดังกล่าวเพียงแต่ว่าเสน่ห์เนี่ยมันจะไปส่งเสริมด้านการงานมากกว่า โอ้การงานอีกแล้วความสำเร็จอีกแล้ว6ไม้เท้า Victory ไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จการงานการเงินเด่นมากรับไว้ก่อนเลยนะประมาณนี้แม้ว่าการทำนายนี้จะพยากรณ์สิ่งที่ยังไม่เกิดแต่มันคือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นจะเกิดมากเกิดน้อยเกิดช้าเกิดเร็วขึ้นอยู่กับวาสนาแต่ละท่านการกระทำก็มีส่วนสำคัญผมย้ำเสมอว่าดูดวงไม่งมงายดวงไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอหรือเพื่อความบันเทิงหรือดูไว้เป็นกำลังใจก็ยังได้แต่เมื่อดวงดีแล้วที่เหลือคุณต้องไปปฏิบัติเองไปทำเองใบนี้ออกมาบ่งบอกว่าคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะในหลายๆอย่างเลยนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ถ้าคุณอยู่ในการแข่งขันกับผู้อื่นแข่งขันในธุรกิจคุณจะเป็นเจ้าตลาดคุณจะมีโอกาสโชคดีมีชัยชนะเหนือคู่แข่งและถ้าคุณกำลังแข่งกับตัวเองกำลังเอาชนะใจตัวเองแปลว่าคุณจะทำสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ในการเอาชนะใจตัวเองนะครับบางท่านอยากจะออกกำลังกายฟิตหุ่นฟิตร่างกายหรือว่าเลิกเหล้าเลิกบุหรี่หรือทำอะไรสักอย่างตั้งใจทำอะไรสักอย่างคุณจะเอาชนะใจตัวเองได้นี่การเอาชนะไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นเสมอไปการเอาชนะใจตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ โอ้สี่ไม้เท้ายินดีด้วยมาแล้วความหวังเรื่องความสัมพันธ์แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ทำนายเรื่องความสัมพันธ์เอาเรื่องการงานการเงินก่อนใบนี้ตีความได้2อย่าง ถ้าเรื่องการงานนะสี่ไม้เท้าความเฉลิมฉลองเรื่องการงานมาแน่ๆซุ้มประตูของงานเฉลิมฉลองและสี่ไม้เท้าความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าด้านการงานอย่างสูงสุดประสบความสำเร็จสูงสุดตามกำลังของคุณ ประสบความสำเร็จตามกำลังตามความขยันของคุณนี่คือความหมายที่หนึ่งมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอน ตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่มี3ถ้วย3ถ้วยสี่ไม้เท้าเดือนหน้าคุณมีเหตุการณ์ดีๆมีข่าวดีมีเรื่องให้เฉลิมฉลองแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่เอาเป็นว่ามีข่าวดีมาเข้าหูคุณแน่นอนนะครับมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน และอีกความหมายหนึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าใบนี้เป็นไพ่แต่งงานนะถ้าคุณคาดหวังเรื่องการแต่งงานคาดหวังเรื่องการครองคู่อยากมีคู่อยากมีคนรู้ใจคุณมีโอกาสนะครับเมื่อการงานการเงินคุณดีแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าการงานการเงินนะธุรกิจกิจกรรมกิจการของคุณจะชักนำพาคนดีๆให้เข้ามาในชีวิตซึ่งสามารถพัฒนาต่อไปเป็นคู่รักคู่ครองได้แต่จะได้หรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นกันเพราะใบนี้ถึงจะเป็นไพ่แต่งงานก็จริงแต่วันนี้ดวงการงานการเงินเด่นมากมาโดยตลอดผมจึงมุ่งไปที่เรื่องการงานมากกว่าความสำเร็จในชีวิตอื่นด้านอื่นๆมากกว่านะความสัมพันธ์ยังไม่เด่นและความสัมพันธ์จะเด่นไหมขออีกสักใบนะลองแถมดูอีกสักใบ ดูซิว่าเดือนนี้คุณจะ ประสบความสำเร็จการงานเป็นส่วนใหญ่หรือมีเรื่องความรักความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องไหม โอ้ ก็ยังอยู่กับการงาน นะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่นนะบอกตรงๆแต่เอาเถอะงานดีเงินดีไว้ก่อนเป็นใช้ได้7ถ้วยออกมาใบนี้คุณจะมีตัวเลือกในทางการงานเยอะแยะมากนะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้เลือกเป็นอย่างมากถ้าท่านที่คิดจะเปลี่ยนงานใหม่หรือทำกิจการใหม่จะมีตัวเลือกมากมายมหาศาลคนที่คิดจะเปลี่ยนงานคุณจะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอางานไหนดีจะไปที่ไหนดีที่นั่นก็ดีที่นี่ก็ดีดูดีไปหมดคนค้าคนขายถ้าคุณที่คิดขยับขยายกิจการคุณจะเลือกไม่ถูกเช่นกันว่าจะขายอะไรเพิ่มดีจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มดีโอ้โหสินค้าตัวนั้นตัวนี้ก็น่าสนใจอันนั้นก็น่าสนใจบริการนี้ก็น่าสนใจน่าทำไปซะทุกอย่างอะไรแบบนี้ละลานตาเลยนะครับความหมายโดดเด่นมากเพราะดูบริบทวันนี้กับไพ่ใบอื่นๆการงานคุณเด่นมากการเงินคุณเด่นมากชีวิตคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์พอจะมีไหมก็มีบ้างใบนี้ก็ตีความด้านความสัมพันธ์ได้ว่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกแต่คุณจะยังไม่เลือกใครคุณจะเลือกเอางานเอาเงินก่อนซึ่งถูกต้องเอางานเอาเงินก่อนเดี๋ยวเรื่องอื่นดีเองนะครับโอเคโชคดีมหาศาลมาแล้วตั้งใจนะครับดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆนะขยันขันแข็งนะดวงดีแล้วทำคุณงามความดีเพื่อให้ชีวิตดียิ่งขึ้นไปนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ